พี่เกดครับ ถ้าปากของเราเนี่ยสวดมนต์ต่อเนื่องไปตามบทแต่ใจเนี่ยเผลอไปคิดเรื่องอื่นอยู่บ่อยๆ แบบนี้เราจะได้รับพลังบุญไหม คำตอบคือ ได้รับพลังบุญจากวจีกรรมแล้วก็กายกรรมค่ะ วจีกรรมกับกายกรรมคืออะไรคะ วจีกรรมคือการเอื้อนเอ่ยเนาะปากเราก็บันทึกบุญเนาะเราไม่ได้ไปด่าใคร เราก็สวดมนต์อันเนี้ยพลังบุญนะคะ จากการบันทึกบุญจากการสวดมนต์ก็เข้ากายกรรมเราก็นั่งสวดมนต์ไปนะคะ เราก็ได้บุญจากตรงนี้ แต่ในส่วนของมโนกรรมเนี่ยค่ะ ที่เราคิดเรื่องอื่นอยู่บ่อยๆเนี่ย ถ้าคิดแล้วใจสบายก็ได้อีกหนึ่งบุญนะคะ ในหนึ่งครั้งที่เราทำอะไรเนี่ยมันจะมีสามเด้งอยู่ในนั้นเนาะะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะคะ เราวนเวียนอยู่กับบทสวดนึกถึงพระในมือนึกถึงหลวงปู่ดู นึกถึงบทสวดมนต์เนี่ยโอ้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็ทำให้พลังบุญนั้นคูณสามนะคะ อันนี้ก็ถือว่าพลังบุญคูณสอง ในส่วนของการที่ใจคิดวอกแวกไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ หลวงตามะพระวรงคตวิริยธโรก็สอนเราอยู่บ่อยๆเนาะว่าเวลาเราสวดน่ะให้เราคิดไปตามเรื่องราวของเรา แอบเห็นอะไรไหมคะ ท่านไม่ได้ห้ามเลยว่าห้ามวอกแวกห้ามคิดนะคะ ให้เราคิดไปตามเรื่องราวของเรา แล้วก็แผ่ไปยกตัวอย่างเช่นนะคะ นึกถึงงานที่กำลังจะไปทำมโนกรรมเนี่ยถ้าคิดแล้วใจสบายบุญมันเข้า แต่ถ้าคิดแล้วใจขุ่นๆเนี่ยบุญมันไม่เข้าหลวงตาเลยให้กุศโลบายเป็นเวลาคิดถึงเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่ะก็ให้แผ่ไปด้วยโมไปด้วยยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นพี่เกดเนี่ยนั่งสวดมนต์ไปแล้วก็คิดถึงเรื่องธุรกิจที่จะต้องทำหลวงตาบอกว่าให้แผ่ให้นึกถึงเรื่องราวนะคะ ก็อาจจะแบบหลวงปู่คะหนูจะทำยังไงให้งานหนูเยอะๆให้มีคนมาว่าจ้างหนูไปเป็นวิทยากรเยอะๆดีหลวงตาคะหลวงปู่คะขอให้ TikTok ของหนูเนี่ยมีคนได้ไอเดียแล้วหนูขอเกาะกระแสบุญตรงนี้ไปเห็นไหมคะว่าความคิดของพี่เกดก็ยังฟุ้งแต่พี่เกดก็เป็นการที่เชื่อมต่อคุยอยู่กับหลวงปู่หรือสมมติว่าพี่เกด ร้อยสร้อยมนตาส่งให้ลูกค้าใช่ไหมคะแล้วก็นั่งคิดเอ๊ะเมื่อกี้ร้อยสร้อยเส้นนี้ไปนะนะโมพุทธายะโอ้เมื่อกี้ร้อยสร้อยเส้นนี้ไปนึกถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่เกดก็หลวงปู่แผ่ส่งกำลังนะคะให้กับสร้อยมนตราของหนูใครได้ไปขอให้เขาโชคดีสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานนะคะ ใช้ความวอกแวกของจิตที่คิดไปในเรื่องอื่นๆมาเป็นการบันทึกบุญได้ด้วยนะคะด้วยการแผ่บุญโมทนาบุญหรือพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งตรงนี้ถือเป็นการบันทึกบุญพลังบุญก็จะเข้าเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าสงสัยในเรื่องนี้นะคะสามารถย้อนกลับไปฟังในคลิปที่เกดลงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของสวดแล้วจิตวอกแวกได้ก็จะบอกเทคนิคในเรื่องของการบันทึกบุญตอนจิตวอกแวกก็ได้คิดเรื่องงานคิดเรื่องคนสมมุติว่าเราคิดเรื่องลูกหนี้ของเราเดิมเนี่ยพอเราคิดแล้วใจมันตุ๋ยอันเนี้ยบุญก็ไม่เข้า แล้วแถมยังตัดรอนด้วยกรรมที่ใจตุยๆของเรา ดังนั้นพอคิดถึงลูกหนี้นะคะ ก็ให้บอกหลวงปู่คะขอให้เขาเนี่ยมีงานทำมีเงินเยอะๆและมีความคิดที่จะเอาเงินมาใช้เทวดาของคุณลูกหนี้มาเอาบุญด้วยกันนะ แล้วก็ไปดึงติ่งหูเขาลากเขามาให้เกิดใจที่อยากจะใช้หนี้เราหน่อย เนี่ยแหละค่ะเราสามารถวอกแวกแบบบันทึกบุญไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นสวดมนต์แล้วคิดเรื่องอื่นนะคะ ถ้าคิดแล้วใจสบายใจก็บุญก็ยังไหลเข้า แต่ถ้าคิดแล้วใจมันตุยๆเนี่ยก็ต้องรีบนึกถึงพระนะคะ แล้วก็รีบทำตัวแผ่หรือโมทนาแทบทันที จะได้ทำให้พลังบุญนั้นไหลเวียนเข้าสู่จิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา เวลาบุญมันเข้าบุญคือความสบาย เมื่อไหร่ที่เราประคองใจได้สบายยาวนาน อันนั้นล่ะค่ะบุญไหลเข้า พลังบุญที่เราจะได้รับก็มีอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่อารมณ์เสียรู้สึกแย่ใจตุ่ย เกิดความอื่นๆในห้วงใจเนี่ย อันนั้นนะบุญมันไม่เข้านะคะ ก็มีความหมกไหมหม่นหมองเกิดขึ้นในใจเราแทน มันถูกเบียดด้วยความหม่นหมองดังนั้น เมื่อไหร่ที่หม่นหมองให้รีบนึกถึงพระนะคะ คุยกับพระก็คือหลวงปู่ดูหรือครูบาอาจารย์ของเรา แล้วก็คุยไปในเรื่องราวต่างๆ แล้วรีบใช้ตัวบันทึกบุญทันที ไม่แผ่บุญกับโมทนาบุญหรือพิจารณาเรื่องราวต่างๆนั้นนะคะ ที่สำคัญตอนในเรื่องของการพิจารณานะเทคนิค คือพี่เกดจะรีบกลับมาแบบกลับมาเช็คขั้วหัวใจตัวเองตลอดเวลาว่าหนักหรือเบาใสหรือขุ่นอึดอัดหรือสบาย ถ้ามันอึดอัดปุ๊บก็จะลุกขึ้นขยับท่าทางสร้าง body language ที่จะทำให้สมองเนี่ยรู้สึกเบิกบาน พอสมองมันเบิกบานใจมันก็จะรู้สึกแบบอ้าวไม่ได้เครียดนี่ไม่ได้โกรธนี่ไม่ได้เกลียดนี่อ๋อโอเคมันสบายนี่นะจากนั้นบุญไหลเข้าแบบออโต้เลยค่ะ ถ้าอยากได้รับพลังบุญนะคะ ก็แนะนำว่าหยุดคิดไม่ได้ก็ให้คิดแบบบันทึกบุญแผ่โมหรือพิจารณาโมทนาบุญหรือพิจารณาไปด้วย แต่ถ้าสมมติอยากได้พลังแบบคูณสามกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะคะ สวดแบบมี inner สวดแบบเพลิดเพลินถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชาให้นึกว่าตัวเองกำลังสวดมนต์ถวายครูบาอาจารย์นะคะ ที่เรานับถืออย่างพี่เกดเนี่ยจะบอกว่าพี่เกดสวดมนต์ถวายให้กับหลวงปู่ดูหลวงปู่ดูมาฟังนะคะ ก็จะมีความเขาเรียกว่าใส่ใจนะคะละเมียดละไมแล้วก็มีจิตที่วนเวียนอยู่กับบุญนะคะ แล้วก็มีความเพลิดเพลินกับบทสวดส่งผลให้ใจมันสบายบุญก็ไหลเข้าแบบต่อเนื่องตลอดเวลานั่นเองค่ะ ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ดูนะคะ ไม่ต้องหยุดคิดหรอกค่ะ แต่ทุกครั้งที่คิดให้บิดจิตไปบันทึกบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ